สองถึงสาม เดือนมาเนี้ยฮะขณะที่แบบมีเพศสัมพันธ์ถึงท่อนโซโล่อะฮะตอนสอดใส่อย่างเงี้ยฮะบางทีมันจะอ่อนตัวลง
ครับ
อื
อืม
เหมือน
มอืมอืม
คล้ายๆแบบลมปากอ่าวเงี้ยหรือถ้าสอดใส่ได้แข็งพอที่จะสอดใส่ได้
อืม
ก็จะหลั่งไวไวมากเลย
อืม
อืม
E F M Gentleman Man Man คุยกันครับ
เผือกสวัสดี
สวัสดีครับ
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 คุณเผือกอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุยี่สิบเจ็ดครับผม คบกับแฟนมาประมาณเจ็ดปีครับเจ็ดถึงแปดปีแล้ว
ครับ
ครับ
ช่วงพักหลังประมาณสองถึงสามเดือนมาเนี้ยฮะผมมีปัญหาเวลาขณะที่แบบมีเพศสัมพันธ์
ครับ
อืม
แล้ว พอช่วงจังหวะที่เราแบบจะถึงท่อนโซโล่อะฮะตอนสอดใส่อย่างเงี้ยฮะ
ครับ
อืม
มันมีปัญหาคือบางทีมันจะอ่อนตัวลง
อื
อืม
เหมือนคล้ายๆแบบลมปากอ่าวเงี้ยหรือบางทีพอถ้าสอดใส่ได้แข็งพอที่จะสอดใส่ได้
มอืมอืม อืม
ก็จะหลั่งไวไวมากเลย
อืม
อืม
แบบ กระบวนท่าเดียวอ่ะ
กระบวนท่าเดียวคือกระบี่ดาบเดียว
ก็เลย
อืม
ดาบเดียวไปเลยแล้วก็เพิ่งเป็นเหรอ
ใช่ฮะคือ ไม่ไม่ถึงกระดับเดียวประมาณแบบห้านาทีอ่ะ
อืม
อ่าฮะ
คือ
อืม
ถ้าปกติที่ก่อนที่ผมจะเป็นอาการเนี้ยฮะ
ครับ
เออเออ
มันก็ได้ประมาณเฉลี่ยปกติสิบห้านาทียี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ปกติ
มันก็ยังได้อยู่
อืม
มันพอจะนึกถึงว่ามีจุดเปลี่ยนมีอะไรไหมครั้งแรกที่มันเกิดขึ้น
อืม
อืม
เมาไหมหรืออะไร
ก็ปกตินะครับคือเหมือนก็ก็มีกิจกรรมกันปกติแต่ว่าแบบพอมันจังหวะ
ปกติ อืม
ถึงท่อนโซโล่แล้วมันหายไปอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนพอเป็นมาครั้ง
อืม
ก็
หนึ่งแล้วมันก็เป็นมาอีกเรื่อยๆเรื่อย
ใช่คือหลังจากนั้นน่ะก็จะแบบรู้สึกแอบรู้สึกกังวลนิดนึงอ่ะเออว่า
กังวลแล้วล่ะ
ๆอืมอ่ะ
อ่ะคุณหมอว่าไงครับคุณหมอ
สรุป ปัญหาคือหลังไวครับคุณหมอฮะ
อืม
เอาเรื่องของอ่อนตัวก่อน
อ่อนตัว
เอาอ่อนตัวก่อน
อืม
<coughs> เล่นยิมเล่นยิมนาสติกเยอะไม่ใช่
อืม flexible
ไม่ไม่
อันนั้น
flexible
อันนั้นตัวอ่อนนะ
ตัวตัวอ่อนนะ
อ่า อ่าตัว
เนี่ยเนี่ยนะเราเราเรานะเรานะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เรา
แล้ว
เอา
เรา
โปรดิวเซอร์ก็บอกผมว่าให้เบาๆกับหมอ
แล้ว
อ่าอ่อนตัวเนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกิดจากเป็นไปได้สองทางคือทางกายกับทางใจ
อืม
หนึ่งถ้าเป็นทางกายเนี่ยต้องดูก่อนว่าเอ่อตรงนั้นเนี่ยอะไรบ้างที่ทำให้มันแข็ง
อืม
คือหนึ่งคือระบบเส้นเลือดระบบไหลเวียนเลือด
อืม
อ๋อ
ต้องดีเลือด
ครับ
อ่า
ครับ
ต้องไหลดีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่า อ่าอ่าอ่า
สองคือระบบประสาท
อ่า
สามคือระบบฮอร์โมน
อืม
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็อันที่อันอันต่อมาคือเป็นเรื่องของจิตใจ
ครับ
อ่าฮะ
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย สาเหตุที่คนจะไม่แข็งหรือว่าหรือว่าอ่อนตัวเนี่ย
เออ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเป็นจากจิตใจครับอะไรก็ได้ที่แบบมากระทบจิตใจนิดนึงเนี่ย
อืม
เออ
ก็ทำให้แบบกระทบปุ๊บไม่แข็งแล้ว
มันไปเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วพอมันมีทีแรกแล้วคราวนี้หน่อยแล้วจิต
คราวนี้เนี่ยพอมีทีแรกปุ๊บ
อืมใช่
อืม
เราก็จะเริ่มกังวลแล้วว่าเฮ้ย performance มันไม่ดีอะ
เออเออเออ
มันจะเป็นอีกเปล่าวะ
ใช่ก็เริ่มกังวลล่วงหน้าแล้วพอพอเราเริ่ม
เออเออเออ เออเออ
อืม
ต้นด้วยความกังวลล่วงหน้าเนี่ยจะให้มันแข็งปึ้งแล้วอยู่ยาวมันก็ไม่ได้
เออ
ยาก
แล้วถ้าเป็นเรื่องของอ่ะระบบไหลเวียนโลหิตใช่ไหมครับต้องดูว่าคุณเผือกเนี่ยครับ
อืม
ครับ
สูบบุหรี่หรือเปล่าสูบบุหรี่หรือเปล่าไขมันในเลือดเป็นยังไง
ครับครับอ่า ครับ
อ่า
ครับ
อ้วนลงพุงไหม
อ่าอ่าอ่า
อืม
นะครับแล้ว
เผือกไม่สูบมันไม่สูบนะ
ผม ผมมีปัญหาเรื่องนี้ครับหมอ
<laughs> โทรไปเลย
เป็น เป็นเบาหวานไหมมีสาเหตุอะไรที่ทำให้เลือดมันไหลเวียนไม่ดี
ครับ
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็ ในเรื่องของ แต่
อ่าเสร็จไว
เรา เสร็จไป
เออ
ครับครับ
ครับครับก็สบายสบายแล้วเออ
ขอโทษ
ครับครับ
ไม่เป็นไร
ในเรื่องของในในในเรื่องของอ่ะ
คุณหมอ
Fast broken
Fast fast broken โอเคคำนี้บัญญัติไว้
ต้องต้องดูว่าให้ทายว่าปกติเนี่ย
อืม
ปกติผู้ชายเนี่ยใช้เวลากี่นาทีในการหลั่ง
ครับ
อืมอืมอืม
ให้ทายครับ
ผมว่าเจ็ดนาที
เจ็ดนาทีให้ถูก
เป๊ะเลยเหรอคุณหมอ
เป๊ะเลยครับ
นี่คือ
เฉลี่ยเหรอ
เฉลี่ยเฉลี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยแต่ละ
เฉลี่ยเฉลี่ยประมาณเจ็ดนาที
เจ็ดนาที
ครั้งของ ใช่ครับถ้าเกิดปัญหาจะเกิดขึ้นเมื่อหลั่งเร็วเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อเราใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีแล้ว
ครับ
ออกแล้ว
อันนั้นถึงจะเรียกว่าปัญหา
ใช่ครับ
หมอโทษนะฮะอันนี้รวมเล้าโลมไหมหรือว่าเริ่มเริ่ม
เอ้ย ไม่รวม
ก็
ไม่รวมนะ
สอดใส่ช่วงสอดใส่อย่างเดียว
ไม่รวมครับครับในกรณีของคุณเผือกใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ครับ
ที่อ่ะได้ห้านาทีแล้ว
ครับ
ห้านาทีแล้วก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหลั่งเร็วแค่แค่ถ้าเราเทียบกับ
อ๋อ
ที่ผ่านมา
ครั้งก่อนที่ผ่านมาซึ่ง
อ่าอ่าอ่า
ครั้งที่ผ่านมาคุณเผือกบอกว่าประมาณสิบห้านาทีใช่ไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกอีกเรื่องนึงเหมือนกันพอเราเอาตัวเองไปเทียบกับ
อ่า
ในอดีตเนี้ย
อ่า
อาจจะมีกำลังวังชาแบบแข็งแรง
อืม
personal record
กว่าออกกำลังใช่
อื
Personal
ม
พอเรามีการเปรียบเทียบกันปุ๊บเนี่ยเราเริ่มกดดันตัวเองแหละ
record อ่าอ่า
อืมอืมอืม
อืม
แต่ว่าปกติอะฮะคือมันก็แข็งตอนที่แบบเล้าโลมตอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ครับ
อืมอืม
แข็งได้ปกติแต่พอมันจังหวะที่แบบมันจะช่วงที่จะสอดใส่อ่ะ
ครับ
อืม
มันเหมือนมันหวบไปเลยอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อืมมันหวบมันหวบ
ใช่แล้วอย่างนี้มันเกี่ยวกับการสำเร็จความใคร่หรือ บ่อยหรือน้อยไปหรือ
อ่าอันนี้ก็
เรา
ดู
จะ
ภาพยนตร์ผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
อ๋ออันนี้คือใช่เลยครับต้องต้องดูว่าถ้าเรามีอ่ะช่วยตัวเองบ่อยไปเนี่ยเนาะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
การช่วยตัวเองบ่อยไปก็มันทำให้เราชิน
ชินมือเหรอฮะ
<laughs> ชินมือใช่ครับ
ครับนะฮะ
จริงๆจะบอกว่ามันมีวิธีฝึกด้วยทำยังไงให้อ่ะพอไปเจอศึกจริงๆปุ๊บอยู่ได้นาน
เฮ้ย เอาโจทย์ดิโจทย์
อ่า
ก็
ดิ
ง้างง้างง้างได้นานๆนะหมอ
<laughs> ก็ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสักวิธีหนึ่งก่อน
อ่า
ครับ
เราทำเนี่ยแหละครับทุกวันละครั้งใช่ไหมครับ
ครับ
แต่วันที่เราทำเนี่ยอย่าให้ถึงกับน้ำพุ่ง
อ่า
อืม
อย่าให้เสร็จก็คือรอค่อยไปเสร็จพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้
อ่า
จริงปะ
จริง
โห
ได้เหรอคุณหมอ
<laughs> จริงครับทำให้เราชะลอการหลั่งออกไปอีกโดยที่ธรรมชาติเลย
มันจะ มันจะไม่ปวดเหรอฮะคุณหมอ ไม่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 ถามไม่ไม่
ไอ้ ไอ้
ถามถามเฉยๆเออเออมันมันไม่ปวดเหรอฮะคุณ
ปวดต้มเหรอ ปวดตุ้มมา
ไม่
หมอ
ไม่หรอก
ไม่มันเป็นวิธีการฝึกไงครับก็เป็นที่
จุดไหนที่เราจะหยุดได้ถ้าเราจะทำแบบนี้คุณหมอ
work จริงๆก็คือว่า
คือใกล้จะเสร็จเนี่ย
ใช่ครับพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้แล้วปุ๊บปล่อยมือเลยแบบ
อืม อ่า
อ๋อเหรอ
แตะเบรกปล่อยมือ
ไปเลยปุ๊บเปิดเกมเล่นเลยอย่างเงี้ย
พูดง่ายทำยากเหมือนกันนะหมอนะ
เออเออ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
วิธีการฝึก
คือข้อดีก็คือว่าถ้าเราสามารถฝึกแล้วปล่อยมือออกได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ครั้งต่อไปสมมติเอาวันรุ่งขึ้นทำอีกปุ๊บหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วครั้งต่อมาทำอีกครั้งนึงปุ๊บ
ปล่อยมือเรื่อย
ครั้งสุดท้ายครั้งที่สามที่เราปล่อยเนี่ย
อืม
มันจะออกมาเยอะมากเลยครับ
อ
ๆอ๋อฝึกไปืเรื่อยอาจจะไม่ได้ต้องทำตลอดเฉพาะช่วงที่มีปัญหา
ม
ใช่ครับใช่
เออ
ช่วงนี้ก็ปล่อยแฮนด์ไปก่อนอ่า
ใช่ครับมันจะไม่ปูดไม่ปวดไม่อะไรเลยไม่ค้างเลย
อ่าโอเค
โอเคโอ
ครับ
โอเค
เคโอเค
แล้วถ้าสมมุติว่าเราใช้ยาช่วยอย่างเงี้ยควรหรือไม่ควรครับ
โอ้ยี่สิบเจ็ดเองนะ
ยาช่วยเรื่องไหนครับ
ไวอากรา
อืม
ในเรื่องที่ให้มันแข็ง
สมมติ
อยู่ได้ตอนในช่วงจังหวะที่เราจะสอดใส่อย่างเงี้ยแล้วก็กินยาเสริมหรือกิน
อืม
อืม
ไอ้พวกเนี้ยฮะ
อืมอืมอืมคือตอนนี้มันก็
เผื่อว่าจะใช้
ครับ
มีเยอะมันก็มีทั้งอะไรวิตามิน
ครับผม มีหลายอย่างมี
แล้วก็โดยตรงอย่างไวอากร้า
ครับผม
อืม
อย่าช่วยแข็งเอาตรงๆไปเลย
เออเออเออ
ยาช่วยแข็งเออจริงๆก็จริงๆเนี่ยก็คือยังแนะนำว่ายังไม่อยากให้เริ่มใช้ตอนนี้เพราะอายุยังน้อย
อ่าฮะ
สำหรับคนที่ต้องใช้ยานี่ควรจะเริ่มอายุเท่าไหร่ครับหมอ
ก็เริ่มอายุเยอะๆไปแล้วครับ
อืม
สี่
ห้าสิบ
อืม
ห้าใช่ใช่
ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะดี
อืม
ครับ
กว่า
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันออกแบบไว้สำหรับคนที่ไม่ไม่ไม่ขึ้นแล้ว
เรื่องสุขภาพ
อ๋อแบบที่ไม่ขึ้นแล้วจริงๆด้วยด้วยร่างกายทุกอย่างแต่อันนี้บางทีมันเป็นเรื่องของ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
จิตใจ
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 คือตอนนี้เนี่ย
ยี่สิบเจ็ดเอง
ใช่ครับตอนนี้นี่คือผมค่อนข้างที่จะมั่นใจได้เลยว่าเป็นจากสาเหตุจิตใจนี่แหละ
เออ
อืม
เปลี่ยนบรรยากาศช่วยไหมคุณหมอ
ช่วยครับ
อืมเคยลองยังคุณเผือก
ช่วยครับเปลี่ยนสถาน
เออไม่เคยฮะ
เออ
เราเปลี่ยนสถานที่เออ
ไปเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่
พี่เผือกมีแนะนำที่ไหนบ้างไหมครับ
กระเถิบออกไปสักเกือบนิดนึงอ่ะเออลองลอง
<laughs> ระเบียงเหรอเออเออเออไม่ต้องไปไกลก็ได้
เออแต่ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูก็อาจจะช่วย
หรือเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
เออต่างจังหวัดเลย
งั้นต้องลองลองดูหนังผู้ใหญ่น้อยๆลงครับแล้วก็ทำเหมือนที่หมอบอก
อ่ะแต่นี่วิธีคุณหมอแนะนำนะเผื่อ
อันนี้คืออย่างแรกปัญหานี่คือว่ามันมันมันเหี่ยว
อืม
ครับ
แต่สองก็คือวัย
ในจังหวัด
ครับ
ที่เขาเกิดปัญหาพอพอมันสามารถ ทะลวงเข้ามาแล้วเนี่ย มันไวครับคุณหมอทีนี้
อืม
ครับ
ปัญหาที่สองจะแก้ยังไงฮะ
เอ่อต้องถามว่าปกติ ใส่ถุงยางอนามัยไหมครับ
ใช่ครับใช่
อันนี้ใส่แล้วก็ยังรู้สึกมากขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเออมันมันมันเหมือนแบบพอมันได้ใส่แล้วแบบมันตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นใจ
อื
ครับครับ
เจยมันมันมันกระเจิดกระเจิงหมดแล้ว
ครับ
อืมอ่ะอย่างแรกคือฝึกว่าเพื่อช่วยๆแล้วก็อย่าพึ่งหลังไว้หลังสัก
อืม
ครับ
พรุ่งนี้หรือมะรืน
เออ
อืมอืม
ครับ
สองคือถ้าหลังเร็วฝึกขมิบ
อืมอืม
อืมแก้ไปทีละปัญหานะคุณหมอนะ อย่างน้อยตอนนี้ขอให้สู้ให้ได้ก่อน
ใช่ครับ
อืมอืม
ครับผม
จะช้าจะเร็วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
ฝึกขมิบก็ช่วยได้นะครับจริงๆแล้วช่วยครับ
ละฮะ
อืม
ผมศึกษาครับคุณหมอ
<laughs>
<laughs> มันรู้เยอะเว้ย
เขาเรียกว่า Kegel exercise
คีเกล
อ่า
ให้ฝึกขมิบไว้ขมิบเหมือนกับเวลาสมมติว่าเข้าห้องน้ำปุ๊บแล้วแบบกำลังถ่ายปุ๊บแล้วกำลังจะตัดปุ๊บ
ครับ
อืม
บีบมาเลย
อืมอืม
ให้บีบประมาณสิบวินาทีนะแล้ววันหนึ่งทำสิบครั้งอย่างเงี้ยเวลาไปถึงสถานการณ์จริงปุ๊บ พอจะเสร็จปุ๊บทำไงครับ
กึ๊บ
ดึงออกมาฮะ
<laughs> ครับดึงแล้วกึ๊บเลย
กึ๊บบีบไว้
ครับ
อ่า
อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะบีบเอาไว้ปุ๊บแต่ผมเคยคามือเลยนะหมอ
เฮ้ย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 
อันนี้แชร์ อันนี้แชร์ อันนี้แชร์ประสบการณ์
อ่า มันก็ต้องค่อยๆฝึกไปอ่า
อ่า
อ้าว
ก็ต้องค่อยๆฝึกไป
E F M Gentleman Man Man คุยกันครับ